คุณลันลาเหลือเกินนะ
สวัสดีค่ะ ไม่รู้ใครเรียก
สวัสดีครับ ได้ยินเสียงแว่วๆ
เชิญค่ะท่านพี่คะ
ชวนมาทำอะไรคะคุณรัชนีอะ
โอ้โห ชวนมาทำบุญมั้ง
มางัดแงะบ้านเขาเหรอ
ไม่ใช่ ประตูก็สวยอย่าไปงัดก็ทำไมล่ะ
เดี๋ยวก็ถูกจับนะ
เออ
โอ้
นั่งไหม
จะให้นั่งตรงนี้เพื่ออะไรอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
ถามพี่ๆเขาก็ได้เพื่ออะไรคะดูดิพี่ๆเขานั่งล้อมวง
อุ้ย สวัสดีครับ ทำไมเขาอันนี้เป็นชาวเมืองไหนทำไมแต่งตัวไม่เหมือนเรา หรือเราไม่เหมือนเขา
<laughs> บอกเขาไปหน่อยค่ะว่าเราเป็นคนปกตินะคะ
หรือเขาไม่เหมือนเรา
พี่เขาผิดปกติค่ะ
เอา
เอาละ
สวยค่ะ เราไม่มีเงินแต่งแบบนั้นนะ
โอ้ย
อ๋อพี่เขาบอกเขาพี่เขาจนส่วนพี่รวย
โอ้นี่ อันนี้ไปเช่าเขามา
<laughs>
ไปเช่าเขามาครับ
อย่าบอกสิ บอกว่าเรารวย
ไปนั่งกินไอติมเหรอฮะ เอาไอติมที่ไหนมาทานครับ
ไปแล้วค่ะ
เอาอ๋อ
เอาแล้วจริงๆร้านนี้เป็นร้านอะไรคะ
ร้านขายข้าวแช่ค่ะ ข้าวแช่ค่ะ
ข้าวแช่ อ๋อ ข้าวแช่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเพชรบุรี อีกเมนูหนึ่งใครมาเมืองเพชรบุรีเนี่ย
อืม อืม
ก็จะต้องกินข้าวแช่ ได้ยินว่าอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
มีขนมจีนน้ำยาด้วยน้ำยาน้ำพริกแล้วก็ข้าวแช่
มีข้าวแช่ด้วย ใจนั่งตรงไหนดีคะ ระหว่างตรงนี้กับตรงโน้น
เอ่อ ตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นมันจะหันหลัง
ค่ะ
เข้าเข้า
อืม
ผมว่านั่งตรงนี้ถูกแล้ว
อะไรของเขาเนี่ย
ผมว่ามานั่งตรงนี้ถูกแล้ว
โอ้ย
ฮะ
นี่ไงพี่กำภู
เออ ผมว่าผมนั่งกับคุณแม่เขาดีกว่านะ
พอเห็นลูกสาวสวยก็จะนั่งกับคุณแม่
เออ คุณนั่งคนเดียวเหอะ เพราะคุณดูเป็นชาวเมืองที่แตกต่าง
คุณแม่คนไหนลูกสาวคุณแม่คะ
เออ
อ๋อ อ๋อ ลูกสาวสอง
เป็นเป็นคนเพชรบุรีเลยเหรอครับ คุณแม่ มาจากไหนครับ อ๋อ เป็นคนเมืองนนท์ อ้าวเราก็เป็นคนเมืองนนท์เหมือนกัน
คนฝั่งธนไม่ใช่เหรอ
นุ่นสาวปทุมนี่หนุ่มเมืองนนท์ สวัสดีครับ
เขาอาจจะไม่ถนัดในการกินข้าวแช่ อ่านั่งก่อนเดี๋ยวน้องจะเลี้ยงนะคะ
โอ้โห บรรยากาศดีจริงๆนะ
<laughs> เป็นไงคะ
ครับผม แล้วดูแม่ค้าเขายิ้มบอกสองคนนี้มันบ้าหรือมันคนดี
ร้าน ร้าน
คนดีนะครับ
<laughs> พี่ ปกติเขาใส่ชุดอย่างนี้มากินกันไหมอะ
คุณแม่ครับ เอ่อคนดี
เคยมีมาเป็นชุดๆอะตอน
เคยมีแล้วก็พอหลังจากกินเสร็จก็ส่งไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญากัน ไม่ใช่ ชุดนี้ก็เป็นชุดชาวเมือง เพราะว่าให้มันสมกับเมืองเพชรบุรีเป็นเมืองเก่าแก่โบราณ
คือคุณผู้ชมคะต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าปกติคนเมืองเพชรเขาใส่ชุดธรรมดา
เออ
แต่ตอนเนี้ยบ้าไปหาชุดไทยมาใส่ เออแต่จริงๆชุดไทยอ่ะไปใส่เที่ยววัดได้
ก็ ก็ผมไปอ่านมา เมืองเพชรบุรีเขาเป็นเมืองโบราณจริงๆเมืองเก่าแก่สมัยอยุธยาเขายังเรียกเมืองพิพีเลยใช่ไหมครับ
อืม อ๋ออ๋อชื่อเดิมพิพลี
สมัยอยุธยาไม่ใช่ไม่ใช่ คือเมืองเพชรบุรีเป็นเมืองที่มีชื่อหลายชื่อแล้วแต่คนบันทึกจะเรียก
อืม อืม
ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรบันทึกของพม่าเขาเรียกเมืองพิพี
อืม
บางคนก็ไปออกเสียงตามพม่า
อืม
แต่บันทึกของฝรั่งเรียกเมืองเพชรบุรีนี่แหละ
อืม
เอ่อพวกบาทหลวงที่เขามา
อืม
อันนี้สมัยอยุธยานะ
อืมอืม
สมัยพระนารายณ์อ่ะ
อืม
เออ
ตกลงจะกินไหม
กินครับข้าวแช่ข้าวแช่มีข้าวแช่นี้ทำมาจากตั้งแต่สมัยไหนครับ
<laughs>
สมัยรัตนโกสินทร์
เป็นยุครัตนโกสินทร์
ใช่รัชกาลที่สี่อะ
ซึ่งเราเป็นคนอยุธยา
ประมาณรัชกาล
กินไม่เป็น
อันตัวเรานี้เป็นชาวอยุธยาครับ
สั่งไม่เป็น
เราจะมากินอาหารของชาวรัตนโกสินทร์
เออสั่งดิสั่ง
เอ่อ
อะไรนะคะอะไรนะคะ
ครับ มีเสียงนินทาจากข้างบ้าน และนินทาระยะเผาไข่
เอาคน
เอ้ยเผาขนครับ
จัดมาให้คุณกำภูหนึ่งชุดค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงทำไมต้องมีตั้งหนึ่งสองสามคนล่ะคะ
ครับผม
ช่วยกันนะคะมันต้องมัดน้ำ
เอาเลยไหมครับเช่าสองร้อยเดี๋ยวผมกำลังจะให้เช่าชุดต่อ
นี่สนใจ เราก็จะสั่ง
ปล่อยเช่าชุดต่อ
เราก็จะสั่งอาหาร
ทางโน้นเขาจะเช่าชุดต่อ
เหรอ
สองร้อยเอาไหมครับพอตรงนี้
ไม่มีเงินละจ่ายทำเนียบ
<laughs> อ๋อจ่ายหมดแล้ว
ไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยก็กินเยอะเหลือเกินดูสินะเต็มเลย
ก็หลายคนนะ
โอ้โห โต๊ะนู้นนะกินหนึ่งสองสามสี่ห้ามา
หลายคนเนี่ย
หกจาน
อุ้ย
เจ็ดจาน
เจ็ดจาน
แล้ว ไอ้ไอ้ที่จานจานจาน
อันนี้ข้าวข้าว
ข้าวแช่
ที่เป็นจานนั่นคือ
แช่
ขนมจีน
ขนมจีนส่วนที่เป็นถ้วยคือข้าวแช่
ค่ะ
แล้วก็มีไอศครีมอีก
ค่ะตบท้ายตบท้าย
โอ้โห
เอาไปใส่ตรงไหนของท้องคะเนี่ย
เออ เออ กินเหมือนไม่เคยพบไม่เคยเจอ
ค่ะค่ะ
เหมือนไม่เคยกินอะไรมาก่อน
อย่าทำหน้าชะเม้มชะม้อยชายตา
ตั้งใจมาทานข้าวแช่โดยตรง
ครับผมก็ได้มาเจอกันด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
น่ารักจังเลย
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
ค่ะ อร่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอศครีมเขาก็อร่อย
อ่า
อันนี้อะไรมันดูแล้วของชาวรัตนโกสินทร์เขาดูคอลอแคแลเนาะ ฮะ
อะไรบ้างคะบอกพี่เขาหน่อย
เอออะไรอันนี้อะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เครื่องนะคะเส้นๆนั่นจะเป็นไชโป๊หวาน
อ่า
แล้วเหนียวเหนียวนั่นจะเป็นปลาหวาน
อ่า
ใช่แล้วก็กลมๆนั่นจะเป็นลูกกะปิทอดกรอบจะลูกกะปิหวาน
กะปิหวาน
ค่ะ
ปลาหวาน
ไชโป๊หวานค่ะ
ไชโป๊หวาน ล้วนแต่ของหวานหวานเพราะชาวบุรีชาวเพชรบุรีเป็นคนหวานเออหวานตั้งแต่หน้ายันจิตใจนะฮะหน้า
ใช่เป็นของหวาน ใช่ค่ะ
ค่ะ
หวาน
แล้วอันนี้
ส่วนอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนั้นจะเป็นข้าวที่ขัดไข่ออกแล้วก็จะใส่น้ำอบ อบ
ขัดอะไรนะ
ขัดไข่ให้ออกอ่ะเหลือแต่แกน
ขัดไขข้าว
ใช่ให้เหลือแต่แกน
ไม่ใช่ขัดไข่ขัดไข
คือภาษาเพชรเขาจะนิดนึงนิดนึงฟังเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะ
เออ ขัดไข
ขัดไข
ขัดไขข้าวให้ออกทำไมต้องขัด
ก็คือเมือก
ใช่
ไขข้าวออกครับ
ก็เพื่อที่ว่าใส่น้ำแล้วน้ำมันจะได้ใส
อ๋อคือข้าวเขาจะมีไข่ของเขาใช่ไหม่
ใช ค่ะ
เอาอะไรขัด
เหมือนน้ำมันข้าวเนาะ ใช่ไหม
เปลือกพวกเปลือก
เออมันจะเป็นเออใช่ใช่
เมือกยาง
อะไรประมาณนั้นต้องให้น้ำใสเลย
ยาง ใช่
ถึงจะเป็นข้าวแช่
เอา เอาเอาอะไรขัดนะคะเวลา
ค่ะ ก็ มือนี่แหละเอาเอาน้ำใส่แล้วเราก็ขัดใส่กระบายแล้วก็
หลายรอบไหมครับ
ขา
เหมือนกับทำหลายรอบไหม
ขัดหลายรอบไหม
ใช่หลายรอบ
แล้วแล้วเรื่องเหลืองนี่คืออะไรฮะเนี่ย
ดอกกระดังงาค่ะ
ดอกกระดังงาดอกกระดังงาไปเด็ดมาใส่เลยหรือว่าไปทำมีมีกรรมวิธี
ใช่ไม่ เด็ดแล้วก็เอามาอบกับน้ำ
โออบกับน้ำ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลนไฟแล้วเพราะลนไฟแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลทำให้น้ำเหลือง
ใช่กระดังงาลนไฟเขาว่ามัน
ไม่
กลิ่น
มันเป็น
ไม่ใช่
มันแรงกลิ่นมันแรง
ยังไงคะ
เหรอ
เอากลิ่นมันจะแรง
ค่ะ
ใช่
เออ
มันให้มันหกค่ะ
เขาเปรียบเลยเหมือนคุณรัชนีดุจกระดังงาลนไฟ มันจะดูถูกเผาไหม้ดำปี
มันหอมค่ะพี่
อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ๋อหอมเลยฮะ
เอ อ
เออ อุ้ยแต่ต้องใส่น้ำแข็งด้วยเหรอครับมันดูเย็นๆ
ใช่ค่ะมันจะได้เย็นๆเพราะเป็นอาหารหน้าหน้าฤดูร้อนนะคะ
อาหารหน้าร้อน
ใช
คลายไหมคลาย
่
แต่จริงๆร้านนี้ก็ขายทั้งปีนะ
ขายใช่ขายทั้งปีเลยค่ะ
ทุกหน้าเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เออเดิมนี่เขาบอกว่าเป็นอาหารชาววังใช่ไหมฮะ
ใช่อาหารชาววัง
ครับเมืองเพชรบุรีทำ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะทีมงานคะเหน็บไมค์ให้พี่เขาดีกว่าเขาเมื่อยค่ะเมื่อย
เออก็คุยกันเรื่อยๆเออ
เออ อ่ะ
ทำไมน้องนางถึงเมื่อยง่ายจัง
<laughs>
ฮะ
มันยื้อไกล
ต้องทำอะไรกินเนี่ย
โทษนะคะ
เออ อุ้ยแบบ
อ่ะคุยคุยนี่ต่อ
หอมน่าทานเนาะ หอมน่าทานเขาใส่น้ำแข็ง
อืม
เออเอาน้ำแข็งมาละลายแต่ไม่ได้แช่ตู้เย็นไม่ได้แช่อะไร
ไม่เราจะใส่ตอนที่ว่าจะทำให้ให้ทานนี่แหละ
ครับแต่ว่าวัฒนธรรมการใส่น้ำแข็งในข้าวเขาเรียกอะไรนะข้าว
อืม ก็แช่
ข้าวแช่เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นหลังๆเนาะเพราะว่าต้นตำรับจริงๆเนี่ยสมัยนั้นไม่น่าจะมีน้ำแข็ง
ใช่ค่ะ ใช่ไม่มีเขาถึงได้ใส่น้ำในหม้อดินไงเพื่อให้มันความเย็นมัน แล้วก็กินกับกับช้อนทองเหลืองอะค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง ดูดูคุณรัชนี
ใช่
ดูหม้อของเขาสิ หม้อนอกจากจะใหญ่แล้วยังเป็นหม้อดิน
เก่าเนาะ อืม
เนี่ยฮะ
นี่ใช้งานมากี่ปีแล้วคะพี่
อ๋ออันนี้นานแล้วอะอืมจ้ะ
นานใช่ไหมเพราะว่าสีเนี่ยบอกรู้เลยว่าผ่านการมาเยอะ
เป็นหม้อดินเผา
ใช่หม้อดินเผา
เนี่ยความเป็นหม้อดินเผาเนี่ยมันทน
มันเย็นด้วย
ใช่ค่ะ
ผมเคยไปวังพระนารายณ์มาปรากฏว่าสมัยพระนารายณ์อ่ะ เขาใช้ท่อประปาเนี่ยเป็นดินเผานะ
อืม
ต่อเชื่อมระบบน้ำเข้าไปในพระราชวัง
ซึ่งยังเหลืออยู่ด้วยนะ
เออเพราะฉะนั้นหม้อดินเผานี่มันทนนะ
อืม
ยกเว้นทะเลาะกันผัวเมียแล้วเอาไปตีกันนะถึงจะแตก จริงๆเอามี
<laughs> ใครก็จะเอาหม้อไปตีกัน บ้านคุณเหรอ
เออโอ้ยทุบหม้อ
แม่แม่เหรอ
สมัยก่อนเขาเรียกทุบหม้อทุบไห
นี่เมาแม่ใช่ไหมเนี่ย
อืมไม่มี เออแล้วนี่ดูอันนี้เขาน่ารัก
กับกับอะไรนะ
กระบวยกระบวย
กระบวยนะครับเขาจะสวยมากเขาประดิษฐ์ประดอยมากอันนี้ก็เป็น เป็นกะลาของมะพร้าวหรือว่าอะไรฮะ
ใช่กะลาใช่กะลามะพร้าว
เป็นกะลามะพร้าว
แล้วในน้ำนี่เป็นอะไรคะพี่
เอาไว้ตัก
อันนี้จะน้ำอบควันเทียนมะลิกระดังงาค่ะ
อ๋อ
อืมน้ำอบควันเทียนตอนนี้กรณีมานั่งกินก็มานั่งแบบนี้แหละสไตล์ของเราแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นสไตล์แต่ถ้าเอ่อคนซื้อกลับบ้านนี่เขาจะให้เป็นเซตๆไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างอะคะหนึ่งเซต
เขาจะเตรียมไว้อย่างนี้แหละเติบ
ก็จะมีข้าวมีเครื่องแล้วก็มีน้ำ
นี่แบบซื้อกลับบ้านน้ำเขาใสมากนะ
เราไปเอาน้ำที่บ้านเราได้ไหม
น้ำที่บ้านมันก็จะไม่มีกลิ่นน้ำอบไง
เออมันไม่ได้เรื่อง
อันนี้อันนี้มันเป็นกลิ่นน้ำอบด้วย
อ๋อเหรอ
มันจะเสียของเขาเลย
ใช่มันเป็นน้ำหอม
แล้วอย่างเงี้ยซื้อฝากนี่มันอยู่ได้กี่ชั่วโมงกี่วันนะคะ
ไอ้มันจะอยู่ได้ยันมืดอะค่ะแต่มันเก็บสามารถเก็บได้ถ้าเราไปแช่ตู้เย็นเราก็เอาข้าวกับน้ำแช่
เออ ใช่มันอยู่ถึงมืดมันอยู่ถึงมืดเพราะฉะนั้นบ้านคุณเนี่ยต้องบอกทางบ้านเปิดไฟเอาไว้ แล้วคุณจะอยู่ได้นานๆห้ามปิดไฟนะเพราะมืดมันจะเสียเข้าใจเปล่าแล้วอย่าซื้อไปถวายพระในถ้ำนะมืด <laughs> ไม่ได้
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาทไม่น่าล่ะบ้านนู้นกินตั้งเยอะยี่สิบห้าบาทนี่เอง
อืม ครับผม
<laughs> อ่านี่อันนี้ชุดนี้ยี่สิบห้านะคะ
เอาคุยกันตั้งนานแล้วตอนนี้ก็
ชิมค่ะ
เรามากินข้าวแช่สัญลักษณ์เมืองเพชรบุรี
ค่ะ
พี่อันนี้กินกี่คนอย่างเงี้ย
นะครับ
กินหนึ่งคนค่ะ
อ่าถ้าหนูจะกินต้องสั่งอีกหนึ่ง
กินคนเดียว
ใช่ถ้าหนูจะกินอีกหนึ่งนะคะ
อ๋ออ่ะงั้นอีกหนึ่งค่ะ
จริงๆจะกินด้วยกันก็ได้นะ
ไม่เนาะ เขาไม่นิยมเขาไม่นิยมกินด้วยกันใช่ไหมคะ
ก็กินได้ลองเป็นลองเป็นแฟนเป็นอะไรกันก็
เออถ้าเป็นแฟนกินได้
ป้อนกันเออเป็นแฟนกันได้ป้อนกันได้
พี่เขาบอกให้ป้อน เอาไงดี เอาไง
ฮะ
ใครจะป้อน
อะไร ร้องไห้ ร้องไห้ดีใจ จะได้กินข้าวด้วยกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกันมานานมากนะฮะ ภารกิจมาก
น้ำตาจะไหล
เพราะว่าต้องไปรบหัวเมืองต่างๆมากมาย
คือถ้าถ้าพี่
นะครับมีศึกสงครามเยอะแยะไปหมด
ป้อนเถอะค่ะพี่
ฮะ
ป้อน
ป้อนเลยเหรอ อ่าเริ่มจากอะไรก่อนครับ
ต้องต้องต้องทานเครื่องก่อนค่ะ
อ๋อเขาให้กินเครื่องก่อน
ใช่
ก็คือตักเข้าไปในปากเลยนะ
ใช่ใส่เข้าไปในปากอย่าไปใส่ถ้วยปนกัน
อืม เออ
อ๋ออย่าไปใส่ในถ้วยข้าวนะ
ใช่
เออ
เออเออหลายคนกินไม่เป็นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออต่างคนต่างกินดีกว่าเออเพื่อไม่ไปมันไม่ต้องประหยัดมากก็ได้ นะเพราะว่าเงินก็ได้เช่าชุดไปหมดแล้ว
อืม
ครับค่ายนี้ก็ไม่มีจะจ่ายละ โอ้ วิธีกินที่ถูกต้องคุณรัชนีแนะนำ เอฟ ซี
อย่างนี้ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้กินอย่าใช้มือจับ
มันเสียบไม่ได้
เขาก็มีส้อมให้ เออ
อืม
ให้กินเครื่องก่อนแบบนี้
แล้วดูช้อนเขา
แล้วเราต้องกลืนเครื่องไปก่อนไหมแล้วค่อยตักข้าวทีหลังไหม
ใช่ค่ะ
อืมต้องกลืนเครื่องก่อน
ไม่นะแล้วแต่
ข้าวตามเข้าไปด้วยจะได้มีรสชาติ
มันก็กินเออมันต้องกินพร้อมกัน
ใช่
เอาเหรอ
อืม
ไม่งั้นมันหวานไป
อืมมันจะหวานมันจะหวาน
อืม
ใช่ขนาดเราล้าง
อืม
ล้างคอด้วยข้าวกับน้ำ
อ่า
ไม่งั้นมันหวาน
ทำไมคนทางข้างบ้านเขากินเป็นอ่ะ
มา
มาบ่อย
มาดูหน้าคุณกำภูมาดูหน้าเขาตอนเขากินแจ็คแจ็ค
อร่อย
แจ็คมาดูหน้าเขา
อร่อยนะฮะอร่อยจริงๆ
ค่ะ
มาทางนี้
นะเนี่ยผมไม่ได้แกล้ง
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเห็นได้ไม่เป็นไรอ่ะคุณกำภู
พูดหรืออะไร ถึงเราจะเป็นคน
เดี๋ยวดูสีหน้าเขานะเอาจริงๆนะห้ามโกหกว่ามันออกจากสีหน้า
อร่อย
อืม ข้าวข้าว
อืมเดี๋ยวลืม เราเป็นคนอยุธยา อืม
อ้าว
อร่อยจริงๆ
เพราะว่าไม่ถนัดหรอกเรารู้ว่าคุณกำภูไม่ถนัดเขาแช่
ไม่อร่อยจริงๆมัน
เขาชอบของเค็มๆอ่าเขาชอบของเค็มๆเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ย
อ๋อชอบกินของเค็ม อ
คือนิสัยืเค็มๆอ่ะ
ม
แหมคุณรัชนี
มีหน้าเราเมื่อกี้นี้สั่งชุดเดียวจะให้กินสองคน
ใช่เค็มไงคะ
อืม
เค็มมาก
เห็นไหมข้างบ้านก็คอยกระทืบซ้ำซ้ำเติม
เชื่อไหมว่าไม่หมด
อร่อยนะฮะ อ้าวไปกินรวมกันซะแล้ว
อืมเห็นไหม
<laughs>
ไม่ผิดกฎหมาย
อืม เป็นไง
อร่อย อร่อยจริงๆนะ
เนี่ยชอบกะปิกะปิ
เออมันเย็นชื่นใจเนาะ
ค่ะเย็นชื่นใจ
ทานแล้วมันชื่นใจอ่ะมันมีความหอม ความหอมของ กระดังงา
ใช่
แล้วก็
อบควันเทียน
อบควันเทียนหอมจริงฮะ แล้วน้ำเขามันจะเย็นๆ ทานเข้าไปแล้วมันคล่องคอชื่นใจ แล้วความหวานของของเครื่องเขาเนี่ย มันก็หวานแบบ หวานละมุนเนาะ
ค่ะ
หวานแบบมีเสน่ห์อ่ะ อันนี้ไม่ได้แกล้งเชียร์นะอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับถึงว่าทำไมเขาบอกว่าถ้ามาเมืองเพชรบุรีเนี่ยต้องมากิน เอ่อ ข้าวแช่ อืม ยิ่งถ้าเรามากินกับคนที่ คุ้นเคยนะฮะมันก็จะหวานเป็นสองเท่าแต่บังเอิญว่าผมมากินเนี่ยเหมือนมากับราหูอะครับ มันก็เลยชีวิตมันเหมือนมีอุปสรรคอืม <laughs> เป็นอะไร โอ้โห มุกมากมาเต็มเลยนะ
ไม่ค่อยขำนะมุกเยอะ
เหรอฮะ
อันนี้อะไรคะพี่เนี่ย
อันนั้นจัดไปเป็นชุดๆนะคะ
พร้อมพร้อมยกพร้อมยกได้เลยอืมอัน
ใช่ค่ะ
อัน
นี้กี่กี่ชุดห้าเหรอ
อันนั้นห้าชุดจ้ะ
ห้าชุดก็ร้อยกว่าบาท
ร้อยใช่ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวซื้อไปฝากด้วยแล้วกันเนาะ
ไม่ไม่ต้องค่ะพี่
ฮะ
ไม่ต้องค่ะกินก่อนค่ะ
อืมเหรอ ไหนคุณบอกคุณอยากจะกินไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเขาบอกว่า
เดี๋ยวรอหิวก่อนเพิ่งกินขนมมา
เหมือนบ้านข้างๆเขามากินเนี่ย
ทำไมฮะ
กินเหมือนไตอดไตอยากกินเหมือนไม่เคยกิน เออ นอกจากจะกินไอ้ข้าวแช่แล้วเขายังสั่งให้มา
ขนมจีน
เออขนมจีนเขาเรียกขนมจีนอะไรนะ
กินไปเจ็ดจาน ขนมจีนซาวน้ำ
ขนมฮะ
ขนมจีนซาวน้ำ
ซาวน้ำ
ขนมจีนน้ำพริก
ขนมจีนน้ำพริก
น้ำน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิสามอย่างคุณแม่กินหมดเลยเหรอครับ
ทุกอย่างเขียวหวานค่ะ
ค่ะ กินกินเหมือนอะไรนะ
เหมือนไตอดไตอยาก จริงๆเลย
จริงๆค่ะ
ก็คุ้มค่ามาจากเมืองนนท์นะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ให้สมกับมาไก่
ค่ะ
ใช่ค่าน้ำมันเท่าไหร่ล่ะกินน้อยไม่คุ้มนะ
ครับ ใช่ใช่ กินให้คุ้ม
เออ
งั้นสั่งสั่ง
ไม่ได้บอกเลยนะว่ามาจากเมืองไหน นี่ค่ะ
อันนี้เมืองนนทบุรี
แล้วนี่ นี่นี่นะคะ กลับบ้านนะคะ
อันนี้ยังกลับบ้านอีก
เอ่อ ขนมเนี่ย
เมืองเพชรบุรีก็เป็นเมืองขนมด้วย เนาะ
ค่ะ
ขนมอะไรต่างๆของเขาเป็นเมืองน้ำตาลครับ น้ำตาลโตนดเอาไปทำขนมก็อร่อย คุณไม่สั่งไอ้นี่เหรอ ขนมจีน ซาวน่าขนม
แล้วนะ
ขนมจีนซาวน่า นึกว่าขนมจีนแล้วนอนเออต้องนึกว่าต้องนอนกินแล้วก็มามีคนนวดอะไรเงี้ยนะซาวน่าน่ะ
ลองสั่งดิ
ฮะ
ตะโกนเลยแม่ค้ารู้จัก
แม่ค้า ตอนกินขนมจีนมีนวดเพิ่มไหม อ้าวทำไมเรียกขนมจีนซาวน่า
สาวน้ำ
ซาวน้ำ
อื
นึกว่าสาวหน้า
เอาขนมจีนซาวน้ำพี่กำภูถ้วยหนึ่งจ้า
ซาวน่า
มาแล้ว
แล้ววันละค่ะ
ซาวน่า
นี่ขนมจีนสาวหน้า
ซาวน้ำ
สาวน้ำอ๋อ
เดี๋ยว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  มันซาวน้ำอะไรอะคะ
เขา
แม่แม่ค้าขายมาแม่ค้าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พอลูกค้าถามก็ search search Google ตลอด
ก็คือ
เหรอ
ก็คือใส่น้ำยามาแบบนี้เลยเนาะ
ไม่ใช่น้ำยา
เอ้ย
มันมีกะทิมีน้ำตาลเคี่ยวมีสับปะรดมีตะลิงปิงถั่วป่นกุ้งป่นค่ะ
กะทิเหรอ
โอ
อ๋อ้ มีตะลิงปิงด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ผมว่าน่าจะเป็นสไตล์เมืองเพชรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขนมจีนสไตล์นี้เวลากินก็คือ
เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อน้ำตาลไหม
เป็นซาวน้ำ
อันนี้เราลองดูนะฮะ
มันจะรสชาติยังไง หวานเปรี้ยว
อืม
กลมกล่อมไหมมันจะกลมกล่อมใช่ไหมเพราะว่ากุ้งก็เค็ม
อร่อยอ่ะ อืม
เค็ม
อ่ากะทิก็มันตะลิงปิงเปรี้ยว
ใช่แล้วก็ แล้วก็น้ำตาลหวาน
เอ๊ะมันมีสับปะรดด้วยไหม
มีค่ะมีสับปะรดมีตะลิงปิง
อืม
อันนี้จานเท่าไหร่จ๊ะ
จานละยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
ชอบใช่ไหม
อร่อยทำไม
ไม่เคยกิน
ชาวรัตนโกสินทร์เขา มีอะไรอร่อยอร่อยให้ทานอย่างนี้คุณรัชนี
เออนี่ขายมานานแล้วยังจ๊ะ
มันกลมกล่อมจริง
สองรุ่นก็ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ
อื้ม
ห้าสิบกว่าปีนะคะ
ค่ะ
เออ โอเคไหมอร่อยใช่ไหม
อร่อยฮะ
อืม
ประทับใจเลย สงสัยจะต้องย้ายมาอยู่เมืองเพชรบุรีซะแล้ว
ทุกวันนี้ยังไม่ย้ายอีกเหรอคะ
<laughs> ย้าย
<laughs> เอาเอาชีวิตจริงค่ะ
ย้ายมาแล้ว เออชีวิตจริงก็
อ่า
มาแล้ว
อ่า
ชีวิตจริงมาแล้ว
มาแล้วทั้งสำมะโนครัวพ่อแม่ญาติโกโหติกานะคะเอาเป็นว่าใครจะมาเพชรบุรีนะคะก็แนะนำค่ะมาเดินเที่ยวในตลาดเทศบาลเมืองเพชรบุรีอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรค่ะของก็ช็อปได้เลยตลาดรู้สึกจะมีทั้งวันนะพี่เนาะแต่ถ้าคึกคักจริงๆคือตอนเช้าๆนะคะส่วนร้านที่เราแนะนำวันนี้คือร้านแม่เอื้อนป้าเอื้อนนะคะข้าวแช่ป้าเอื้อนแล้วก็ด้านข้างก็มีร้านขนมจีนด้วยให้สังเกตแบบนี้
ครับผม ครับผม ครับ ขนมจีนอะไรฮะร้านข้างๆชื่อร้านอะไรนะ
แม่อ้อย
แม่อ้อยกับป้าเอื้อน
อ่า
เขาขายอยู่ข้างๆกัน
อ่า
มากินข้าวแช่ก็สั่งขนมจีนด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ควบสอง
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ก็ค้นง่ายๆสภากาชาดไทยจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็อยู่ตรงข้ามกันถูกไหมคะพี่หนูพูดถูกเนาะนี่ไม่ใช่ชาวเพชรบุรีไงก็เลยแนะนำแบบว่า ตะกุกตะกักเล็กน้อยส่วนคนเพชรบุรีเป็นยังไงคะ
ก็
ไม่รู้ทางเลย <chuckles>
ฮะเมืองเพชรบุรีเป็นเมืองที่เก่าแก่โบราณนะฮะแต่ว่าตรอกซอกซอยในเมืองเนี่ยไม่ใหญ่มากนะ
อืม ใช่
เล็กๆแต่ว่าถ้าขับรถหลงนะแป๊บเดียวท่านกลับมาได้
เนาะ
เพราะว่าถนนเขาจะทะลุกันหมดเลย
อืม มันวนกัน อ
อันืนี้เรื่องจริงผมเคยหลงมาก่อน
ม อืม
แล้วแป๊บเดียวเราก็กลับ คือคนเราเมื่อหลงทางเนี่ยต้องต้องกลับนะฮะให้ได้นะครับ
อืม
ที่เนี่ย หลงทางก็กลับได้เพราะว่ามันใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ
เออ
จ้ะ
หลงทางเนี่ยเสียเวลา
อ่า
เออ
หลงภรรยา
เสียเงินเสียทอง
<chuckles>
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงาเฮาแขน
ป๊า
ใหญ่สำแขนของอ้าย